เฮ้ยคนหรือเปล่าทุกคนหมวกสี่ครับเนี่ยแต่ว่าตรงข้างหน้าเรามีมีคนดักนะเนี่ยเสียงมันหยุดอะ อุ้ยข้างหลังยิงด้วยครับเฮ้ย
อาจารย์เอก
โอ้โหเกือบตายคนว่ะ เฮ้ย กระสุนหมดหนึ่งแม็กเก็บสามครับกระสุนหมดพอดีทุกคนไอ้บ้าเอ้ย โอเคเอาเซตสามไม่น่าจะดีนะลูกซองผมคิดว่าเซตสี่น่าจะดีที่สุดนะครับเนี่ยเพราะว่ามันได้กระสุนเจาะสี่ด้วยแล้วมีเครื่องมือผ่าตัดอันนี้ด้วยนะครับแต่ไม่มี ยาแก้ปวดนะเอออันนี้ก็แสนห้านี่ให้กระสุนสามเป็นลูกซองนะใครจะเล่นวะเนี่ยค่า reset นี่คือ หมื่นห้าพัน นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับกับโหมดอีเวนต์บุกเร็ว not treat นะครับชื่อภาษาไทยนะ <laughs> ก็คือหลายคนขอให้ผมลองเล่นหลายครั้งแล้วแต่ผมมัวแต่ไปเล่นคลังแสงนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลองให้ทุกคนดูแล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ ตรงนี้คือเอามันสุ่มเกิดข้างในเลยเหรอมียาแก้ปวดนะครับทุกคนนี่มีแต่ผ่าตัดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่จริงๆถ้าเกิดว่าเราเอากระสุนสี่ใส่ไว้ในเซฟก็ได้เลยนะ ใช่ไหมเออถึงว่าทำไมราคากระสุนมันตกเพราะว่าอีเวนต์นี้มันมันสามารถเอากระสุนขายได้เลยนะเนี่ยใครมีเซฟก็เอากระสุนใส่เซฟแล้วก็ขายได้เลยนะ ถ้าได้กระสุนเจาะห้านี่คือคุ้มเลยนะครับเม็ดละเกือบพัน วิ เมื่อกี้ใครวิ่งไปวะ ชิบหายแล้วทุกคน มีเสียงปืนอยู่ตึกฝั่งนู้นนะครับ โอ้โหบอท บอท อะไรเนี่ยเปลืองกระสุนมาก มันคุ้มกับค่ากระสุนสี่ของเราไหมเนี่ยฮะบอทอาจจะไม่ใช่โหมดที่เหมาะกับการฟาร์มนะครับทุกคนอันนี้เรายังไม่เจอบอสนะครับจริงๆมันมีบอสกับลูกน้องที่ใส่หมวกสี่อยู่นะเอาไปขายได้อยู่อ้าวฝั่งนู้นมีคนว่ะเฮ้ย เอาแล้วทุกคน มันยิงอยู่ใกล้นี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเขาเล่นใครแสดงว่ามีคนเหรอ เนี่ยมีเสียงอะ วิ มีคนวิ่งมาซ้าย ชิบหายแล้วทุกคนโอ้โหบอท <laughs> มันมาดักเลยเว้ยโอ้มัวแต่ไปยิงบอทเขาน่าจะยิงกับคนที่ผมยิงฟรีตอนแรกนะ เนี่ยแล้วผมแล้วผมก็ได้ยินเสียงเขาเปิด กุญแจแต่ผมไม่รู้นะครับอ๋อเรายิงกับเพื่อนเขาเขาอยู่อยู่แล้วครับนี่ พอเรายิงบอทเสร็จจะวิ่งมายิงที่เดิมเรียบร้อยเข้าหน้าหรือเปล่าวะเมื่อกี้ทำไมเลือดไม่พุ่งเขาไม่ได้ยิงหัวผมนะทุกคนยิงเกราะสี่แตกเลยครับนัดเดียว เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาแรงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันโดนซี่โครงอ่ะก็เลยตายหรือเปล่าครับ หรือว่าเลือดผมไม่เต็ม มัน reset ครับทุกคนเนี่ยพอเราเล่นไปแล้วนะคือรอบนี้ได้ เอ็ม โฟร์ กระสุนห้าเลยนะครับ
Wow.
เม็ดหนึ่งก็เกือบพันนะช่วงนี้กระสุนราคาตกก็จริงแต่ว่าพวกกระสุนห้าหกมันมันไม่ได้ตกนะ เนี่ยพวกนี้ก็ reset หมดเลยได้หมวกโอ้โหนี่มันหมวกไอ้นี่ดีกว่าเรา reset เท่าไหร่ห้าพันโอ้มีใช้ตั๋วด้วยนะครับ แต่เราไม่มีงั้นเรา reset ดูไหมว่ามันจะได้อะไรผมไม่อยากได้หมวกหูหนวกไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลอง reset ดูมันจะได้เป็นเกาะห้าป่ะคงไม่ได้หรอกเนาะเฮ้ยทำไมมันได้อันเดิมอ่ะมันได้หมวกหูหนวกอันเดิมแต่ว่าได้เจาะสี่มาอยู่นะครับโอเคอยู่โอเคอยู่คือเซตแสนห้าผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มนะทุกคนเพราะว่าตอนที่เราเล่นมันก็ไม่ได้เจอเซตห้าเนาะบางทีลงไปอาจจะถ้าตายทีนี้ก็เรียบร้อยเลยนะอุ้ยที่ไหนเนี่ยโอ้โห
Nope.
บันได ตรงไหนไม่รู้ครับแต่ว่าตรงนี้เราใส่หมวกหูหนวกเนี่ยมันจะเกิดข้างในเลยนะทุกคนเห็นปะ เฮ้ยมีเสียงคน เราไม่มียาแก้ปวดว่ะรอบนี้ โดนยิงขาไม่ได้นะนั่นคนหรือเปล่าล่ะ หรือบอทเนี่ย ตายเลยครับ น่าจะบอทนะ อันนี้เสียงข้างล่างนี่คนหรือบอทวะเนี่ย เนี่ยฝั่งนู้นยิงกันด้วยนะครับตึกฝั่งนู้นเนี่ยเสียงเดินข้างในข้างในโรงหนังนี่มันคนหรือเปล่าไม่รู้ครับอุ้ยแจกันวะเนี่ย
Nope.
โอ้โหไม่ใช่เตาแก๊ส ใครวิ่งมาเนี่ยคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยคนหรือเปล่าวะทุกคนบวกสี่ครับเนี่ยแต่ว่าตรงข้างหน้าเรามีมีคนดักนะเนี่ยเสียงมันหยุดอะ อุ้ยข้างหลังยิงด้วยครับเฮ้ย
อาจารย์เอก
โอ้โหเกือบตายคนว่ะ เฮ้ย กระสุนหมดหนึ่งแม็กเก็บสามครับกระสุนหมดพอดีทุกคนไอ้บ้าเอ้ยนี่มันโหมด
Wow.
พี วี พี ชัดๆครับจริงๆทุกคนโหมด พี วี พี ชัดๆเลยอะเจอคนแบบแป๊บเดียวก็เจอคนแล้วอะโอ้โหแล้วเป็นกระสุนเจาะสามคือคนนี้ใส่เซตสามอย่าบอกว่าใส่เซตสามกันทุกคนนะโอ้ยได้คือมือผ่าตัดเราไม่มีด้วยครับรอบรอบเมื่อกี้ก็ไม่มีนะ เอ้ยรอบเมื่อกี้เรามีนี่หว่ามันสุ่มนะสรุปคืออย่ายาแก้ปวดไม่มีใครมีเลยครับเนี่ยคนนี้ก็ไม่มี ถ้าโดนยิงขาคือแตกนะ เอาจริงๆผมว่า มันออกจะเหมาะแก่การเอามาลงเอ่อแบบเล่นยิงกันขำๆมากกว่านะเพราะว่าถ้าจะฟาร์มเนี่ยดูดิทุกคนคือมีแต่คนใส่เซตสามอะ แล้วของอะคือมันแทบไม่มีเลยนะครับอย่างเช่นยาอย่างเงี้ยยาแก้ปวดนี่บางคนก็ไม่มีนะอย่างเราก็ไม่มี ยายาผ่าตัดเงี้ยก็ไม่มีนะครับเครื่องมือผ่าตัดอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเกิดว่ายิงกันเสร็จแล้วอะถ้าไม่สามารถ หาพวกเครื่องมือผ่าตัดได้บางทีโดนยิงขานี่ก็แตกโอ้ยคนนี้ใส่เกราะสี่ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันดีอย่างหนึ่งตรงนี้แหละคือมันเหมือนแบบใช้แบบฝีมือในการยิงกันไปเลยเหมือนเอาง่ายมันคือโหมด พี วี พี อะเนาะจ่อสี่นะเนี่ยแต่เขาใส่เกราะหรือว่าเขาไปยิงคนอื่นมาปะวะ ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะดูเซตเขาเหมือนเหมือนเป็นเซตเซตเกราะสามมากกว่านะฝั่งนู้นมีคนวิ่งมาวะคนหรือบอทวะหุ้ย คนวะทุกคน เหมือนเขายังไม่รู้ โอ้ยเกือบตายไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมดปะเนี่ยยังไงมันก็หมด พี วี พี ชัดๆคนวิ่งมายิงกันรัวๆเลยทุกคนผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ ผมจะไปดูศพคนนู้นก่อนนะครับคนที่เรายิงคนแรกใส่หมวกสี่อ่ะ ไม่รู้ว่า มีปืนอะไรเหมือนกัน โอ้โหเดือดเลยอะสนุกดี อุ้ยระเบิด เออว่ะพูดถึงระเบิดคือเราไม่มีไม่เจอระเบิดเลยนะครับเพราะว่าเซตมันไม่มีระเบิดให้นะอันนี้ผมชอบเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันมีระเบิดอ่ะมันจะทำให้เราไม่ได้ยิงเลยบางทีโดนระเบิดตายอะไรเงี้ยมันก็จะเซ็งๆนะโอ้โหคนนี้เจาะใส่กระสุนสามเอ้ยใส่เกราะสามนะแต่ทำไมผมยิงไม่เข้าเลยวะ ผมรู้สึกผมยิงเขาไป สี่ห้านัดนะนัดสุดท้ายโดนหัวพอดีและ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง สี่ เนี่ยนะอ้าวคนนี้มียาแก้ปวดว่ะเนี่ยคนนี้ก็เซนสามว่ะ rank master ถ้าผมวิสเต็งเหรอหูระเบิดสองลูก ลูกละสามพันก็ได้อยู่นะเอาไปขายแป๊บนึงเพื่อน คนนี้ยังไม่ได้ดูอุ้ยเกาะห้าเลยเหรอ โอ้โหคนนี้ใส่หมวกสี่เกาะห้าครับเวกเตอร์เก้าเดี๋ยวก่อนใครมา ไม่น่าจะใช่คนนะ ทำไมเสียงมันมันหยุดวะทุกคนคนหรือเปล่าวะ <laughs> เนี่ย เฮ้ยเสียงวิ่งว่ะ สองคนเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยยืนเก็บของนี่ว่าโอ้โหโจรขโมยคอครับพี่อุ๊ยเอาหมวกนี้มาก่อนเลย อันนี้หมวกสามก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีหูฟังอุ้ย เอ็กซ์ สอง เก็บเลย สองหมื่นครับวันนี้คนนี้ใส่เซตสี่นะครับลิกทำไมดีกว่าเราวะ เอ็ม แปดสิบ โอเคได้กระสุนเจาะสี่ครับเอาไปขายได้อยู่ลูกลูกละสามร้อยบาท คนนี้เซตสี่เหมือนเรานะครับเพียงแต่ว่าคนละปืนอ๋อตรงนี้ dog tag นะครับทุกคนแต่ว่าสีเขียวนี่คือออกได้เลยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสิบนาที แต่ว่าถ้าใคร จะออก dog tag ก็ต้องเก็บไปด้วยนะครับสองอัน เฮ้ยมันเวกเตอร์เก้านะครับ กระสุนสี่ว่ะ แพงอยู่นะ แสดงว่ามันไม่ใช่ว่า มันจะเป็นในนี่ตลอดนะทุกคนมันขึ้นอยู่เนี่ยดูดิ magazine ห้าสิบนี่คือแม็ก แม็กละพันเอ้ยแม็กละหมื่นเลยนะ อันนี้ไม่รู้คนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันวิ่ง แล้วหายวะผมว่าน่าจะคนวะ ฟาร์มก่อนนะครับ <laughs> เหลือสิบนาที มาสองหมื่นอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ อุ้ยอันนี้สามพัน ยังไงอันนี้ก็ดีที่สุดนะครับสองช่องสองหมื่นยังไงก็คุ้มใครวิ่งมาอีกแล้วเนี่ย เก็บก่อนนะครับทุกคนช่วงนี้ก็ จัดของแล้ว เดี๋ยวเราค่อยค่อยออกไอ้ตรงทางนี้ก็ได้นะเราไม่รีบนะเพราะว่าเรามีทางออกที่มันเป็นนี่อุ้ยคนนี้เขาไปฟาร์มมาทิ้งแม็กแล้วก็เอากระสุนแล้วกันคือมันกระเป๋าใหญ่มันไม่ค่อยมีนะครับคือกระเป๋าใหญ่มันจะ drop จากบอสอ่ะ มันจะมีบอสที่มัน drop กระเป๋าเขียวหรือกระเป๋าส้มนี่แหละ เฮ้ยคนหรือเปล่าวะ โอ้ยบอดไอ้บ้าตกใจแต่ผมไม่ได้ยินเสียงคนกดออกเลยนะทุกคน ไม่มีใครออกเลยนะเนี่ยอย่าบอกว่าหมดแล้วหรอน่าจะเอากระสุนไปให้มากที่สุดนะครับผมคิดว่ากระสุนน่าจะ น่าจะแพงสุดแล้วเพราะว่าผมคงไม่ไปเปิดฟาร์มอะไรแล้วนะ ไปละ ไม่น่าจะมีใครดักแล้วนะไม่มีเสียงปืนเลยเนี่ยตรงนี้ก็คือ สิบวินะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางออก ผ่านไปสิบนาทีนั่นเองนะก็คือออกได้เลยสิบวินะครับแต่ก็ ต้องเคลียร์จริงๆนะสองแสนห้าไหมอุ้ยสามแสนสามเลยเหรอ
Wow!
โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับไม่มีของทองไม่ได้เปิดเซฟไม่ได้อะไรเลยนะเกาะมันแตกนะทุกคนจริงๆมันขายไม่ได้ห้าหมื่นหรอกมันน่าจะขายได้แค่สามหมื่นแหละถ้าซ่อมแล้วมาขายนะ ก็ อย่างที่บอกนะครับเอ้ยผมลืมเอาหมวกสี่มาปะเนี่ย สามแสนสามนี่ก็โอเคแล้วนะคิวไปแปดนะครับแต่ว่าลืมเก็บหมวกสี่มาคืน ยังใส่หมวกกระโหลงโป้งอยู่เลยไอ้หมวกนี้ผมชอบใช้ไงมันก็เลย เผลอนะครับชอบเก็บมาใช้เพราะว่ามันมันมีมันฟังเสียงได้ดีอะไอ้หมวกเนี้ย แล้วเราลืมเอาหมวกสี่มาไม่งั้นเอามาขายได้หมื่นหนึ่งนะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหรอเฮ้ยน่าลองใช้นะรอบที่แล้วเราก็ เราก็โดนเหมือนกันนะครับโดนยิงมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปใช้ดูส่วนเซตห้าเซตห้าแสนห้านี่ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับที่จะลงไปเสี่ยงอย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่มีกุญแจไปเปิดอ่ะคือลงไปก็ไม่คุ้มนะครับเนาะมันต้องมีกุญแจไปเปิดห้องต่างๆเพื่อฟาร์มนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่า รอบนี้จะเป็นยังไงอย่างที่บอกคือผมคิดว่าเซตสี่อ่ะสมดุลสุดละเพราะว่ามันห่างกันกับเซตสามแค่ สองหมื่น บาทเองมันน่าจะที่เดิมปะเนี่ยใช่เลย โอเคไม่มีอุ้ย เสียงทำไมมันคลั่งขนาดเนี้ย โอ้โห เฮ้ยบอสเกิดทุกคน มันยิงผมแรงมากเลยครับคือถ้าเวลาบอสเกิดมันจะมีลูกน้องหลายเซตนะครับไอ้ด่านเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าบอสมีกี่ตัวแต่แต่เท่าที่เห็นอะคือบอสมันจะมีตัวหนึ่งแล้วลูกน้องมันจะหลายกลุ่มแล้วมันจะใส่หมวกสี่นะ หมวกสี่เกาะสี่อะไรแบบเนี้ยคือฟาร์มได้เลยนะครับ โหเนี่ยคนก็โดนฝั่งนู้นอะ ผมบอกเลยถ้าประมาทโดนยิงตายนะแล้วเราไม่มียาแก้ปวดเอ้ยไม่มีผ่าตัดด้วยเนี่ย ไปยังอะไปแล้วปะ ดูมันโยน smoke ดิโคตรเกรียนเลย เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนเนี่ยบวกสี่เห็นปะ ดูดิบวกสี่เกาะสี่ อันนี้คือลูกน้องนะครับแต่ว่ามันมันไม่เหมือนรอบที่แล้วเพราะรอบที่แล้วบอสมันไม่เกิดไง รอบที่บอสเกิดเนี่ยมันจะมีเนี่ยมันมีเสียงคำสั่งเห็นปะอันนี้คือเสียงบอสมัน command กับลูกน้องอยู่นะครับ อย่าประมาทนะทุกคนมันยิงโคตรแรงเลยนะ เอาไฟไปโอ้โหดูมันยิงทะลุ smoke ถามจริง มันยอมโดนไฟมา <laughs> เพื่อเพื่อยิงผมเลยเหรอแล้วแขนหักอะยังพอว่านะแต่ถ้าขาหักก็คือจบเลยนะครับเดินไม่ได้นะ อ้าวแสดงว่ามีคนอยู่ฝั่งนู้นว่ะ บอสมันไปฝั่งนู้นแล้วครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้ใครมาเนี่ย นี่บอทหรือคน เฮ้ยมันบอทหรือคนวะ ไอเนี่ยบอท วิ่งมายิง โอ้โหมันน็อกอีก อุ้ย ไอเวน ไอป้าเฮ้ย ฝั่งขวานี่ไม่รู้คนหรือบอทนะครับ แต่ไอนี่ไอที่น็อกนี่คือบอทนะ บอทใส่หมวกสี่ ขาผมหักแล้ว ไอ้บอทเวนยิงขาเฉย อุ้ย ใครยิงอะไรมาเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยหมวกสี่นะครับทุกคน เค เอส สอง เก็บไปได้นะครับ เก็บไปฟาร์มได้นะ เนี่ยเต็มด้วย เราไม่ได้ยิงโดนหัวด้วย เก็บไปขายได้หมื่นกว่านะครับ ประมาณหมื่น หมื่นสองหมื่นสามอะช่วงนี้ราคามันตก เพราะว่ามันมัน drop จากอีเวนต์นี่แหละ เฮ้ย อันนี้มันลูก เฮ้ย นี่มันลูกพี่นี่หว่า บอสนี่หว่าทุกคน เช็คก่อน โอเค บอทนะครับ นี่ไงบอสนะครับ มีแหวน อันนี้เป็นแหวนโทเค็นบอสเอาไว้ออกได้นะครับ แต่ว่ามันเอาไปขายไม่แพงนะ ผมเก็บไว้เฉยเผื่อออก ก็ได้กระเป๋าใหญ่มาด้วยนะ แต่ดูเหมือนจะไม่มีของว่ะ <laughs> คือบอสตัวนี้มันจะ drop กระเป๋าใหญ่นะ บางทีก็เป็นกระเป๋าอันนี้ ไม่แน่ใจมันเป็นกระเป๋าไอ้สีเขียวนี้อย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันมัน drop อุ้ยหมื่นสองอ่าคนออกไปแล้วครับ แล้วเราคือยาแก้ปวดบทผ่าตัดก็ไม่มี เอ้า หยิบผิดปืน โอ้ยบอท บอทมันมายิงแก๊สพิษอีกชิบหายแล้วทุกคนต้องไปแล้วครับ อุตส่าห์จะมาเก็บหมวกมาขาย อ๋อโอเค ใส่ยุบาเราอยู่ไหน โอ้โหโดนพิษ ชิบหายแล้ว ปอดแตกได้แล้ว แล้วผมไม่มียาแก้ปวดด้วยดูดิ เน้นอก อุ้ย เกือบโดนหัว ดูเราเดินดิโหอนาถามากเลยอะทุกคน นี่ไงหมวกสี่อู้หมวกสี่เต็มอยู่ครับโชคดีไม่ได้ยิงโดนหัวนะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาบอสเกิดอะบอสบางตัวมันจะ drop หมวกสี่แบบนี้นะครับ ก็เลยเอาไปขายได้ เฮ้ยผมไม่เจอคนเลยเหรอ ผมออกแล้วนะ เพราะว่าผมเดินไม่ได้ครับทุกคน <laughs> มองไม่เห็น เห็นเห็นแสงปืนพอดี อ๋อคือไม่เจอคน ไม่ใช่ไม่เจอมันมีคนนะ แต่คนออก ออกไปแล้วนะครับ ออกรถหุ้มเกาะออกอะไรไปแล้ว ได้มาหนึ่งแสนก็โอเค อย่างน้อยเรารอดนะครับ ก็เอาหมวกมาขายได้อยู่ อย่างที่บอกทุกคนคือมันเป็นเหมือนตัวแฝงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีที่พื้นที่ว่างในการเอาของลงเนี่ย ต้องมีพื้นที่ว่างหน่อยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ไม่ได้จัดพื้นที่ไว้นะครับ พอไปเก็บของมาเยอะก็นั่นแหละ ยังไงก็ต้องเผื่อพื้นที่ไว้หน่อยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นโหมดนี้ก็คือพื้นที่สำหรับเก็บของตอนที่จะออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นรอบใหม่ไม่ได้นั่นเองเนาะรอบนี้เราลองเอาเซตสามไปลองเล่นดูนะครับเซตสามหมื่นหรือว่าเกาะสามนั่นเองนะ ใครมันอยู่ข้างบนเนี่ยเอ้ย ยิงกันฝั่งนู้นเอ้าประตูเปิดไปได้ โอ้โหประตูไม่มีเหรองั้นก็ฟาร์มเลยแล้วกันครับ <laughs> ไม่รู้ไงตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ตึกใน North Street อะส่วนใหญ่ผมจะเล่นข้างนอก เพราะว่าผมไม่มีกุญแจ ก็เลยไม่รู้จะมาเปิดอะไรเหมือนกันข้างในโรงแรมนะครับ โอ้ เอ็ม เค สิบสี่ คนอยู่ข้างบนเราครับ เพราะเมื่อกี้มีเสียงยิงปืนเก็บเสียงอยู่นะ นี่ไง ใช่ปะเนี่ย ตายปะ โอ้โห เซตสามเหมือนกัน พี่ชาย คิว ซี สามหนึ่ง ใครวะ มีคนเฉยเลยนะครับคนตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอคนแล้วนะ อุ้ย อันนี้บอทแต่เมื่อกี้มีคนยิงว่ะ ฟาร์มก่อนเผื่อได้อะไรมาดีๆ เมื่อกี้ยิงบอทก็จริงนะครับ แต่ว่าคนน่าจะยิงมาด้วย โอ้โห เสียงปืนอะไรเนี่ย อุ้ยบอทยิงผมแขนหัก เนี่ยคนอยู่ขวามือเรานะครับ ไอ้ข้างล่างนี้ที่ยิงผมบอทนะ ควันอะไรวะเนี่ย อุ้ย มีคน เอ็ม สิบสี่ เหรอ เฮ้ย บอท มันตามขึ้นมายิงเฉยเลยทุกคน อุ้ย โอ้ไอ้บ้าเอ้ย ตามมาอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยยังมีคนอีกนะครับ มันดักปะเนี่ย ผมยิงเพื่อนเขาไปแล้วอะ เสียงอยู่ใกล้มากเลยทุกคน ห้องนี้ปะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ใช่ว่ะ ห้องนี้ครับ ห้องใกล้เราเลย ขวามือ ปิดประตูก่อน เปิดไปที่กำบัง เออ เก็บของผมจะโดนยิงไปเนี่ย เนี่ย เสียงมันเหยียบ เหมือนเหยียบ เหมือนกระโดดหรือเหยียบบันไดอยู่เนี่ย ผมไม่กล้าเก็บของอะเฮ้ย เห็นนะ เอียงคออย่างนี้ก็น่าจะคนแล้วล่ะ ใกล้ชิดเรามากเลย เหมือนเดินไปมาอยู่อะ
อาจารย์
อะไรวะ คนนี้ก็เซตสามเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า เฮ้ย ทำไมมัน มีแต่คนใส่เซตสามทั้งหมดเลย สรุปว่ามันมันตามที่เราสุ่มเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีของอะไรเลยนะ เนี่ย คือทุกศพที่ผมดูอะทุกคน ไม่มีใครมีเซตสี่เลย สรุปว่าถ้าเราใส่เอาเซตไหนลง มันจะสุ่มให้เราเจอกับเซตนั้นนะ ระบบเกม แล้วอย่างนี้เราจะฟาร์มไงเนี่ย กุญแจก็ไม่มีด้วยนะครับ ฟาร์มหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยห้องเนี้ย เปิดหน่อยนะครับ เผื่อเจอซีดี บางทีมันซ่อนอยู่ไง อุ้ยกุญแจทองเหรอ เอ้ากุญแจ บี สองศูนย์สาม มันเป็นกุญแจนอตทรีดนะครับ เนี่ยใช่ไหม อาคาร B โอเค อ๋อเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูไหมสองศูนย์เจ็ด ไม่ใช่สองศูนย์หกอ้าวอยู่ฝั่งนี้ สองศูนย์สี่ เอ้าสองศูนย์สามเอ้า นี่ครับสองศูนย์สามทุกคน ก็คือเซฟอันนี้นะ เนี่ยมันคือห้องอันนี้นะครับนี่คนนี้เขาเปิดไปแล้วนะครับคนนี้เขามีกุญแจโอเคงั้นเราก็ไม่ต้องเปิดเอากุญแจไปขายครับ สี่หมื่นห้าพัน ผมคิดว่าไม่ต้องเปิดน่าจะดีที่สุดนะ แล้วบอทมันมาเฝ้าอะไรเนี่ย นี่หนึ่งนาทีทุกคน โหแล้วบอทมาเฝ้าผมอุตส่าห์เก็บเกาะที่มันเต็มไปขายทุกคน ไม่เป็นไรนะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคนรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงไม่ถึงแสนนะแสนสองโอเคอยู่นะได้กุญแจมาช่วยนะครับถ้าไม่ได้กุญแจนี่ผมว่าไม่ถึงแสน <laughs> ห้าหกหมื่นก็อย่างที่บอกไปทุกคนพอเราลงเซตสามส่วนใหญ่มันก็จะสุ่มให้เจอเซตสามเหมือนกันประมาณนี้แหละนะก่อนจากกันไปมาสรุปกันสักนิดนึงนะครับพอแล้วนะเสียงแหบแห้งหมดละ <laughs> ก็จากที่ได้ลองเล่นมานะครับสำหรับโหมดนี้เอาจริงมันก็คือโหมด พี วี พี ชัดๆเลยซึ่งผมว่ามันสนุกดีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่เราเล่นไปนะครับเวลาผมลงเซตสี่ก็คือเซตห้าหมื่นโคเอ็นเนี่ย อ่ะมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเจอปนๆกันใช่ปะเจอทั้งเซตห้าเจอทั้งเซตสามอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปลงเซตสามผมรู้สึกนะเอาจริงผมเล่นหลายรอบนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจอคนใส่เซตใหญ่กว่านั้นคือเหมือนเขาพยายามจัดให้เซตอ่ะมันอยู่ใกล้กันสมมุติเราลงเซตสามก็เจอเซตสามเราลงเซตสี่ก็เจอเซตเซตสี่หรือบางทีก็อาจจะปนๆกันเพราะมันอยู่ตรงกลางใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลงเซตห้านะครับหรือว่าเซตหนึ่งแสนห้าหมื่นโคเอ็นเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเสร็จเลยหวานเลยสมมติอย่างผมลงเซตสามไปแล้วฆ่าได้เนี่ยผมสบายเลยนะเอาเกาะห้าออกมาหมวกห้าปืนกระสุนห้ามาเนี่ยคือยังไงก็คุ้มนะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคนที่เอาเซตห้ามาเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องความอึดแต่ แนะนำอย่างนี้ละกันสำหรับใครที่คิดจะลงเพื่อไปฟาร์มผมว่าไม่เหมาะเลยมันเหมาะแก่การไปเก็บ rank หรือว่าไปไล่ปะทะกับคนอื่นไปลองฝึกฝีมือการยิงกับสู้กับคนอื่นมากกว่าเพราะว่าเกิดมาปุ๊บมันอยู่ในในน็อตโรงแรมของน็อตทรีเลยซึ่งมันสามารถแบบสู้กับคนอื่นได้ทันทีนะครับอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ถ้าเรามีกุญแจมันจะดีกว่านี้เพราะว่าน็อตทรีเนี่ยมันมีห้องเยอะมันมีสี่อาคารใช่ไหมครับมันมีกุญแจเกือบสิบดอกดังนั้นเนี่ยการที่เราไปเอ่อไปโดยที่ไม่มีกุญแจเนี่ยผมว่าไม่ไม่คุ้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นโหมดนี้แนะนำว่าควรมีกุญแจไว้สัก สี่ห้า ห้องอ่ะเพื่อมาเปิดเซฟในในอาคารดีกว่านะครับอย่างผมไม่มีเลยนะผมก็จะมีบางห้องอ่ะ สามสี่ ห้องแต่ผมมันไม่มีที่เก็บกุญแจอ่ะคือผมเก็บกุญแจได้แค่สามดอกผมก็เลยไม่ได้เอามานะครับแค่มาเล่นให้ดูขำๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีกุญแจก็ผมว่าคุ้มที่จะลงเพราะว่าไม่ต้องเดินทางเลยถ้าจัดการศัตรูได้หมดเราก็ไปไล่เปิดเซฟแต่ถ้าใครที่ไม่มีผมก็ไม่แนะนำยกเว้นว่าคุณอยากจะไปยิงปะทะกับคนอื่นหรือว่าอยากจะเก็บแรงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม